ตาเอามาปล่อยนะคะ ซื้อแบบหลายราคามากเลย ก็เยอะอยู่ประมาณสองพัน
มีปลาอะไรบ้าง วิชาทราบไหม
ไม่ ไม่ทราบสักนิดเดียว ทราบแต่ปลาหมอ
โอ้ นี่ เราจะมาใส่มองปลาซิว นำแสดงโดย
ปลาซิวอ้าว
พ่อใหญ่นาย
จะเล่นน้ำไหม
<laughs> นำแสดงโดยพ่อใหญ่นาย ฟาร์ม เอ้ย นำแสดงโดยพ่อใหญ่นายณนาตานาย มีปลาด้วยนะ โอ้โห เอาเหยื่อ ปลาบอนพี่น้องปลาบอน ผุนบอน คือบะมีลงจากที่ หมดหรือยัง งับไปใกล้ๆ ถ้าย้อนคือว่าเป็ดตาได้ค่ะปลาซิว <laughs> อ๋อ ใส่ตะมุมแล้วก็ เรียกปลาซิวมา ไม่ใช่เรียกปลาซิวมา ออยเหยื่อ ออยเหยื่อ พอมันได้กลิ่น นานติดแล้ว โอ้โห แสดงว่าเยอะมาก โอ้ย
ปลาใหญ่ก็ซื้อ มันถือยังปลาใหญ่
แม่นถือเตตบาหน่อย
มันไต่มันอยู่ไต่อันข้างบนนี่แหละ
อยากบอกเลยอะว่าจะลง <laughs> ไม่ได้ถ่ายเลย
อยากเล่น
ไม่เล่นไม่ได้หรอกลูก
อ่ะก็ให้ มามะ
ไหนดูสิ
นี่ค่ะ
ว้าว ได้เยอะเลย ไป เอาไปรวมกัน
ไป ตู้เดี๋ยวมันก็ลุนหรอก โอ้ย
<laughs>
เยี่ย
หล่นหมดเลยอ่ะ
โอ้ยน่าสงสารอ่ะ มาค่ะตัวนี้มันตายหรือยังอ่ะ อู้ตายหรือยัง ยังไม่ตายเนาะ
ปลาซิวใหญ่ ปลาซิวใหญ่
ปลาซิวไห่ ปลาซิวใหญ่นะคะ ตา
เก็บได้ไหมล่ะเก็บต้อยกันได้ไหมล่ะ
สงสาร นิ้ว
เป้าหมายคือเอาไม่ตัวหนึ่งแล้วเอาเอามือตัวหนึ่งจับให้แน่น จับตัวนี้ให้แน่น เออแล้วเอามือตัวหนึ่งดึงดึงดึงตาข่ายออกดึงออกเลยดึงออกเลย ดึงออกเลยดึงเลยดึงออกเลยมันไม่ขาดหรอก จับปลายแน่น นั่นแหละเออง่ายๆจังเลย
ได้แล้วไหนโชว์ดิ
ทำไมมันเป็นแบบนี้อะตา
อ่ะ มันมีหนวด มันมีหนวดด้วย
โชว์หน่อยว้าวเอา
มันมีหนวดด้วย
เอาใส่ไว้ ได้หลายตัวแล้ว
เราไปใส่อีกข้าวเดียว
โอ้
เอาไปโดนมันเน่า จับจับอย่างนี้จับแล้วก็ดึงตาข่ายออกอย่างนี้ดึงออก จับให้แน่นๆ จับให้แน่นดึงตาข่ายออกเลย ดึงออกเลยตาข่ายนะ
เหมือนใกล้ได้แล้ว
ดึงแล้วดึงเข้าไปดึงออกไป เออ ดึงแห้งปุ๊บ จับปลาเป็นแน่นๆจับปลาแน่นๆ จับปลาแน่นเออจับปลาแน่น
มันลื่น
อ่ะดีเอาจับ เออ ดึงตะข่ายออกทีนี้ นั่นแหละเออเก่งจังเลยหลานนี่
ค่ะยังมีอีกนะลูกนี่เยอะเลย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยฉันเกลียด
ไม่กินใช่ไหม
กิน
แน่ กินไหมคะกินไหมคะ
กินค่ะ
กินไหมคะ
กินค่ะ
จากหลังจากที่เรา เก็บปลาซิวแล้วนะคะหลังจากที่ตากับหลานเก็บปลาซิวเสร็จแล้วมันก็จะมีทั้งตัวที่ ตายและตัวที่ยังไม่ตายอยู่ เราจะทำยังไงกับปลาซิว พวกนี้ดู กัดไหมนี่ไม่น่ากัด ดูดูเดี๋ยวเอียงก่อน เอียงก่อน ตัวใหญ่มากนะ ปลาซิวอ้าวป่ะนี่ ก็ตัวใหญ่แท้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตัวใหญ่มากเลยอันนี้คือ กลางสองรอบ ภาษากลางเขาเอิ่นเอียง กลางมอง นี่โย สดๆเลยแล้วเราจะทำยังไงกับมันดี แม่ไม่อยู่ หนูไม่รู้จะทำยังไง